โอ้รอยเลือดชัดเจนมากเลยครับเพื่อนๆเลือดเหมือนเลือดจริงๆเลยนะ รอยเลือดหรือรอยเท้าเนี่ย รอยเลือดนี่แบบเนียนมากเลยครับเราต้องไปทางไหนเหรอ มันจะตีเราไหมเนี่ยอ๋อเราต้องหนี มันจะไม่ไล่เราจนกว่าเราจะ มาทางนี้ เหรอ มันไล่เราแล้ว Help me Help me <laughs> โอ้จังหวะนี้กดดึงตัวเองออกมาครับ เห็นไหมสังเกตไหมครับว่าเลือดเราจะลดไปฮวบเลยนะเห็นพร้อมๆกันเพราะผมยังไม่ได้เล่นเลยผมเพิ่งเล่นแล้วก็อัดสดเลยนะครับจังหวะนี้ถ้าเราคลิกข้างหลังเนี่ยสมมุติเราเป็น sur ใช่ไหมตอนนี้เราเป็น sur นะ เราคลิกไปที่ Hunter 1ทีก็จะสลับเป็น Hunter ครับ ถ้าเราคลิกที่ Survivor 1ที ก็จะเล่น Survivor ครับจังหวะนี้เรากด Start เกมไปที่ Start อ๋อเลือก perk ครับเพื่อนๆมีอะไรก็ใส่อันนั้นไปก่อนครับจังหวะนี้เนาะ อ๋ออันนี้เหรอมันเอาได้อัน <laughs> มันเอาไปได้แค่อันเดียวนะเพื่อนๆ ส่วนเรื่อง perk ผมไม่รู้นะผมไม่เคยเล่น Dead by PC เลยนะครับคอมผมไม่สามารถเล่นได้ ก็เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลทีหลังนะ เอาอันไหนไปได้ก็เอาไปก่อนเนาะ โหลดฉากเข้าเกมอาจจะนานหน่อยครับจังหวะนี้เรายังไม่เห็นใครแล้วก็ยังไม่เห็นเครื่องด้วยนะ ซ้ายขวาซ้ายขวาครับ เครื่องอยู่ตรงเอ้ย Hunter มา Hunter มาวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี วิ่งไปทางไหนวิ่งไปทางไหนวิ่งไปทางไหนอ้าวหน้าต่างปิดโอ้ย โอ้ยอ้าว มันเบียดให้ทันทีเลยครับเพื่อนๆมันเบียดหัวให้ทันทีเลยเนาะ Hunter สงสัยยังไม่ชินครับผมก็ยังไม่ชินนะ Hunter ก็ยังไม่ชิน Hunter ก็เดินเล่นก่อนครับ จังหวะนี้เราหาเครื่องก่อนเนาะ ถอดรหัส5เครื่องนะครับเพื่อนๆถอดไปก่อนเนาะ จังหวะนี้ Hunter มาแล้วครับผมไปก่อนโอ้ย โอ้ยโอ้ยมันวิ่ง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  วิ่งสิจ้าวิ่ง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  ข้ามไปทีนึง โอ้ยมันแง้นมันแง้น มันแง้นใส่ผมอ่ะมันแง้นใส่ผม มันยังหาไม่เห็นครับเพื่อนๆ อุ้ยแต่ว่าหัวใจผมยังเต้นอยู่นะอุ้ยอยู่มุมนั้นครับอยู่มุมนั้น เห็นไหมเพื่อนๆมันอยู่ตรงนั้นน่ะ ถอดรหัสต่อครับจังหวะนี้ โอ้โห skill check ขึ้นไวมากเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ ขึ้นอย่างทีอ่ะ หัวใจเต้นแรงแล้วครับมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งดิวิ่ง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 ไปพี่ตูน โอ้ยโอ้ยเอาหลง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  หลงหลงมันหลง สงสัย hunter ยังไม่ชินกับมุมมองบุคคลที่หนึ่งครับเพื่อนๆ ไม่มีใครนะแต่เสียงหัวใจเต้นแรงมากครับ น่าจะไล่กันอยู่แถวนี้นะ อยู่ข้างหลังครับ อยู่ข้างหลังครับวิ่งครับวิ่ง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  ไม่โดน ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ <laughs> ไม่โดนไม่โดน เอาไงล่ะตัวนี้ชื่อฮิวเบลลี่ใช่ไหมครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ย่อดิย่อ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 โชว์ไปหนึ่งที ปุ่มถอดรหัสผมอยากให้มาอยู่ฝั่งขวาดีกว่านะครับ มันจะได้ใกล้มือเนาะ จังหวะนี้มีคนล้มแล้วครับ เอามีคนออกจากเกมครับล้มแล้วออกจากเกมเลยเหรอ เสียงหัวใจเต้นแรงมากครับ อ้าว hunter ยอมแพ้ครับมาครับคนอยู่ไหนจังหวะนี้คนอยู่ไหนผมต้องการคนมากเลย หาคนก่อนครับเพื่อนๆผมเป็น hunter แล้วนะ จังหวะนี้ผมจะไล่ล่าสุดฟ้า ไล่ล่าแบบชิปกับเบล <laughs> ชิปกับเบลมีของในของ จะหนีไอ้ไปไหนไอ้พวกมนุษย์อ้าวแล้วเราไม่ใช่มนุษย์ <laughs> เราเป็นคน ฟันไปทีนึงครับเราเป็นคนเฮ้ยจะไปไหน จะไปไหนแว่น <laughs> แว่นจะไปไหนฟันมาทีนึงครับเอาไม่โดนไม่โดนจังหวะนี้วิ่งไล่ต่อครับ จะไปไหนจะไปไหนไปด้วยไปด้วยเอ้าทำไมมันตีไม่โดนสักที แว่นโมโหแล้วนะแว่น ขอหนึ่งเอาโดนเอ้ามันโดนได้ไง <laughs> มันโดนได้ไง เมื่อกี้ผมคิดว่ามันไม่โดนแล้วนะ แว่นแว่นทำอะไรแว่น แว่นตันไม้ใส่หน้า แว่นข้ามไม้อีกอ้าวพังไม้ก่อนครับจังหวะนี้พังไม้โชว์ก่อนนะ เหยียบไปดิ เหยียบไปดิ แว่นจะไปไหน ไปด้วย <laughs> มีคนนึงถอดต่ออยู่ครับไม่ให้ถอด อ้าวไม่มีเหรอ ทำไมมันแจ้งเตือนอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันแจ้งเตือนไปทางนี้ผมก็งงนะ มันไม่มีคนนะเพื่อนๆ จะไปไหน ไอ้พวกมนุษย์ เอาไปหนึ่งแผลเอาไปหนึ่งแผล เจ็บแล้วล่ะสิ เจ็บแล้วล่ะสิ จะไปไหนล่ะ ฮะ เจ็บแล้วใช่ไหม ไอ้แว่น โดน ไปด้วย อยู่ไหน เอ้ย หนีจะไปไหน จับมาจังหวะนี้ เอาไปนั่งครับเพื่อนๆ เอาไปแขวน เอาไปแขวน ผมขอโทษ ผมเล่นไอเดนเยอะ เอาไปแขวนนะครับ เอา แขวนยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง เมื่อกี้มันไม่ขึ้นแว่น ไล่ต่อเลยครับ จังหวะนี้ นะมีคนมาช่วยแล้วครับ มีคนมาช่วยแล้ว เราแว่น เอาแว่นนั่งนี่แหละ มันมุมมองมันมองยากนะเพื่อนมันมองยาก มันมองยากจริง มุมมองบุคคลที่หนึ่งมองยากจริงครับ บางทีเราจะเดินไปอีกทางหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วมันบิดไปอีกทางหนึ่งเนี้ย มันมองยากมากเลยนะครับ แล้วมันเคลื่อนที่ยากมาก ในมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะ เอ้า แว่นทำไมเลือดไม่ลดอ่ะ อ๋อเลือดลดแล้ว ไม่มีใครเลยครับ ผมไม่เห็นใครเลยเนาะ เนี่ยก็ไล่แต่แว่น <laughs> แว่นเอ้ย แว่นจะไปไหน เอาไปหนึ่งแผลแว่นเอาไปหนึ่งแผล รอบนี้น่าจะบินแล้วใช่ไหมเพื่อน นั่นแหละ <laughs> พอมันเหลือสองเครื่องแล้วก็อ้าวเหลือเครื่องเดียวแล้ว เดี๋ยวจะรีบถอดกันไปไหน เอาไปหนึ่ง <laughs> นายไม่รอดฉันหรอก แว่นสอง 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 ผมต้องสะบัดหน้าจอนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่โดนเนาะ คือมันต้องสะบัด มันต้องสะบัดช่วยครับ ถ้าไม่สะบัดช่วยอาจจะไม่โดนนะเพื่อนๆแขวน มีคนอยู่ มีคนถอดรหัสอยู่ เราไม่ให้ถอด อ้าว ไม่มีเหรอ <laughs> เหยียบไปก่อนครับจังหวะนี้ มองดูเสาสั่นครับ มันสั่นไหม <laughs> ผมก็พูดไปงั้นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่ามันสั่นหรือเปล่า จังหวะนี้เราเหยียบเครื่องไปก่อนครับ ทำไมมันหิวกันไวจังเมื่อกี้ ผมเพิ่งพูดได้3คำมันหิวกันเสร็จละ นั่นไง นั่นไง จะไปไหนชิป ชิปจะไปไหน รอเบลด้วย รอเบล รอเบลด้วย รอเบลด้วย นี่ โดนไปอีกหนึ่งที ครั้งนี้นายก็บินแล้วใช่ไหม เพราะนายดิ้นแรงมากตอนนั้น นายจะบินแล้วใช่ไหม เอานายไปแขวนก่อนจังหวะนี้ <laughs> หันหน้าเข้าครับ แล้วก็แขวนไปหนึ่งที บินเรียบร้อยแล้วครับ สู่ความเบื้องว่างอันไกลโพ้น 3เครื่องนั้นครับ เราต้องโซน3เครื่องนั้นไว้เนาะ ท่ออยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าปิดท่อได้หรือเปล่านะครับ Dead by ในPC สามารถปิดท่อได้นะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่า เหมือนกันหรือเปล่า ไม่มีคนถอด เอ้ย เหยียบเครื่องได้ เหยียบเครื่องได้ เอ้า เอ้า อ้าว เนียนจังเลยนะจ๊ะ เนียนจังเลย อ้าว หลง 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 อ้าว ไม่โดน ไม่เหยียบครับ ไม่เหยียบ เราไม่เหยียบ <laughs> รู้ชะตากรรมตัวเองเลยว่าต้องโดนอะไร จะไปไหน ไปด้วย เดี๋ยวก่อนครับ มันฟันยากอยู่นะ นี่ โดนไปหนึ่งที คือมันต้องหมุน 360 องศาเนี่ย 360 องศากว่าจะโดน เราไม่ควรปล่อยให้เขาฮิวกันใช่ไหม เพราะเขาฮิวกันไวมาก แต่ไม่เป็นไรครับ เฝ้าเครื่องก่อน เฝ้าเครื่องก่อน เหยียบไม่ได้ด้วย มันไม่ได้บังคับง่ายขนาดนั้นนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆมาเล่นเองนี่คือจะรู้เลย แต่มันก็ไม่ได้ยากอะ กลางๆแล้วกัน พังเครื่องก่อนครับ เห็นรอยเท้าแล้ว โอ้ แม่สาวน้อย จะวิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหน เขาอยู่ตรงนั้น ขอหนึ่งแผล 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 โดนไปหนึ่งทีครับ เจ็บ ทุกคนเจ็บ น่าจะถอดรหัสอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เหยียบเครื่องไม่ได้ด้วย เหมือนรู้สึกว่าจะมีคนอยู่ เหมือนรู้สึกว่าจะมีคนอยู่ตรงนี้ แจ้งเตือนอยู่นะ ทิ้งไว้ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวขอขึ้นที่สูงหน่อย ผมอยากมองมุมสูงบ้าง มันขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้เหรอ ได้ไหม ต้องได้ดิ นี่ไง Trapper เก็บ trap นั่นแหละ ถูกต้อง สวัสดีครับ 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 สบายดีไหม อากาศหนาวไหม หนาวใช่ไหม หนาว หนาว หนาวละสิ นะ ไป เดี๋ยวพาไปห่มผ้า ห่มผ้านะ <laughs> ตอนหมดเลือดหมดหลอดเดี๋ยวก็ห่มผ้าได้ครับ มันจะมีผ้าออกมาห่ม <laughs> แต่ผ้านั้นอาจจะคล้ายๆกับไป <laughs> มือแมงมุมหน่อยนะ คานไปไหนแล้วสิ คานไปไหนแล้วสิ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม จับมาก่อนครับจังหวะนี้ ดิ้นแรง เดี๋ยวผมจะขอให้เขาดิ้นหลุดก่อนสักทีนึงก่อนนะครับ เราจะดูเอฟเฟกต์ตอนมึนงงเนาะ เราจะยืนอยู่เฉยๆแล้วกัน นี่คือแรงดิ้นนะครับ ดิ้นแรงมากเลย ปล่อยให้ดิ้นหลุดนะครับเพื่อนๆ ปล่อยให้ดิ้นหลุด คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ เพราะผม ไม่ค่อยอยากตัดอะไรเนาะ เพราะว่าอยากให้ดูเต็มๆไปเลย นานอยู่นะครับ กว่าจะดิ้นหลุดเนาะ วิ่งไปแล้วครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คือมัน 7-2 ง่ายมากเลยนะ เอ้า วิ่งทะลุได้ไงเนี่ย เหยียบไม้ไปหนึ่งทีครับ เดี๋ยวผมจะลองไปปิดท่อดูนะครับ ว่ามันปิดท่อได้หรือเปล่า ผมจำได้ว่าท่ออยู่ทางนี้ แน่ ปิดได้ นี่ รอคอยเวลาครับเพื่อนๆ เวลาที่เราจะได้เห็น เซอร์ตอนนั้นโดนห่มผ้า โดนห่มผ้าแบบ อุ่นๆ นี่ไงคะแนน อุ้ย มีคนได้ 20,000 ด้วย คนที่หนีออกไปได้ โอเค เอ้า มี นี่คืออะไรเหรอ EXP ครับ คือเซิร์ฟจีนสามารถเล่นได้นะครับ เซิร์ฟจีนคล้ายๆกับเซิร์ฟ beta test นั่นแหละครับ นี่ไงเป็นตัวละคร อู้ดูตัวละครครับเพื่อนๆ มีเยอะแยะมากมายเลย ผมอยากได้ตัวเนี้ย ผมชอบตัวนี้ ผมเห็นคนเล่นเก่งมาก อุ้ยมี skin ด้วยครับ มีปลดล็อก add-on น่าจะใช่แหละ add-on เป็น add-on เอาไว้เพิ่มความสามารถให้ตัวละครเรานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมต้องขอโทษจริงๆ เพราะผมไม่เคยเล่นDead by แต่เคยดูมาเยอะอะดูมาเยอะ แต่ดูกับเล่นมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะครับ ตัวละครฝั่งเซอร์ครับมาดูดีกว่าเนาะ ตัวใหม่ก็มีนะครับ ตัวใหม่อย่างเช่นพวกตัวนี้ตัวใหม่ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะ เอาละครับ ขอจบการรีวิวเกมDead by Daylight Mobile ไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไร ถามมาได้นะครับ และถ้าใครรู้ข้อมูลว่า perk นี้ perk นั้น perk นี้ตรงนี้เป็นอย่างนั้นตรงนั้นเป็นอย่างนี้ รบกวนขอข้อมูลทิ้งไว้ด้านล่างนะครับเผื่อเพื่อนคนอื่นสงสัยจะได้มาอ่านเนาะถือว่าเป็นทำบุญ <laughs> อย่าลืมผมอย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะครับ